สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเมธาจากแคลิบอยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้ครับ โช้คค้ำฝากระโปรงของแคลิบอยครับ ผมจะพาไปดูว่าในกล่องนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงของแคลิบอยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยโช้คนะครับของแคลิบอยจำนวน 1 คู่นะครับ แล้วก็มี bracket ครับสำหรับรถแต่ละรุ่นจำนวน 1 คู่เหมือนกันซ้ายขวาครับและชุดติดตั้งนะครับโช้คของ CARRYBOY นะครับตัวนี้เลือกใช้โช้คยี่ห้อนะครับ STABILUS เป็นโช้คชั้นนำจากประเทศเยอรมันครับที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์ยุโรปที่ใช้กันมากๆเลยเช่นเบนซ์ BM นะครับหรือรถญี่ปุ่นในตัวท็อปๆนะครับเช่น Toyota Camry ครับ โช้ค STABILUS ตัวนี้เนี่ยทางโรงงานเขาเคลมว่าทนความร้อนในห้องเครื่องทำให้โช้คเนี่ยไม่สูญเสียประสิทธิภาพการทำงานไปนะครับความพิเศษของโช้ค STABILUS ตัวนี้นะครับข้อดีเลยคือใช้เป็นหัวบอล ล็อกด้วยกิ๊บล็อกที่เป็นเหล็กสปริงทำให้ service ได้ง่ายครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอน ตัวที่2 bracket ครับ ตัวนี้ bracket ของ CARRYBOY ทำจากเหล็กปั๊มขึ้นรูปนะครับไม่เป็นสนิมพ่นสีฝุ่นดำ bracket ตัวนี้ถูกออกแบบมาโดยทีมงานของ CARRYBOY เป็นอย่างดีครับสำหรับรถแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันออกแบบองศาการติดตั้งมาอย่างดีทำให้เวลาโช้คขึ้นลงมีความ smooth เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าโช้คตัวนี้เมื่อติดตั้งกับรถแล้วการทำงานของโช้คจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับและตอนนี้ผมอยู่กับรถนะครับ2คันที่ผมจะพามาดูก็เป็นรถกระบะและรถ SUV นะฮะที่ติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงของ CARRYBOY เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเมื่อติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงของ CARRYBOY ไปแล้วเนี่ยการทำงานของเขาจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับตอนนี้นะครับผมติดตั้งกับรถ Mazda CX-3 ไปแล้วนะครับมาดูการทำงานกันครับว่าโช้คค้ำฝากระโปรงของ CARRYBOY เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้เราปล่อยมือได้เลยครับโช้คทำงานแล้ว smooth มากครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับรถกระบะนะครับอีซูซุคันนี้ผมติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงของ CARRYBOY เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถกระบะเนี่ย เขามีน้ำหนักของฝากระโปรงเนี่ยหนักมากครับเมื่อติดตั้งโช้คไปแล้ว ทำให้เปิดฝากระโปรงง่ายมากขึ้นครับตอนนี้โช้คค้ำฝากระโปรงหน้าของ CARRYBOY นะครับทำมาสำหรับรถในกลุ่มปิกอัพและรถกลุ่ม SUV หลากหลายรุ่นด้วยกันตามที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ และถ้าท่านใดสนใจ โช้คค้ำฝากระโปรงหน้าของ CARRYBOY นะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อและติดตั้งได้ที่ตัวแทน CARRYBOY ใกล้บ้านท่านนะครับและยังสามารถติดตามข่าวสารผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ CARRYBOY ได้ทางช่องทาง www.carryboy.com และเพจ Facebook CARRYBOY ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ